สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมา ปลูกสะระแหน่นะคะ มาปลูกใหม่นะคะ อันเก่าที่บ้านไร่วังพยอมได้ทำคลิปไปนะคะ ไม่เหลือเลยนะคะ นี่ค่ะ เหลือกระหล่อมกระแหล่มที่ขึ้นมาใหม่นะคะ หอยทากกินเรียบเลยนะคะ นี่แหละ ปลูกพืชผักปลอดสารก็จะมักจะมีปัญหาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปลูกสะระแหน่นะคะสะระแหน่นะคะ เดี๋ยวเรามาปลูกกันใหม่ ก็จะจิ้มลงไปแบบนี้นะคะ กดให้แน่นๆ รูดใบออกก่อนนะคะ เด็ดใบออกซะมั่งก็ได้นะคะ ไม่ต้อง อันนี้เดี๋ยวต้อง ย้ายที่เลยนะคะ ไม่ปลูกไม่เอาไปไว้ที่เดิม ไว้ที่เดิมแล้วเดี๋ยว ไม่เหลือนะคะ กลางคืนถ้าลงมาดูนะคะ หูบางทีกระถางหนึ่ง สี่ห้าตัวเลยนะคะ ตัวอเยเอเมงเลยล่ะ นี่ อันนี้เดี๋ยวเราก็ มาปลูก ปลูกทีๆนะคะ เผื่อมีหอยทากหลงมา จะได้รอดนะคะ เวลาเราจะทำอะไรกินเราจะได้ไม่ต้อง วิ่งออกไปตลาดนะคะ บางครั้งออกไปตลาดตลาดของ แถบที่บ้านไร่วังพยอมอยู่นี้ตลาดเป็นตลาดเล็กนะคะ ไม่ใช่ตลาดในเมืองใหญ่นะคะ บางครั้งก็ไม่มีจำหน่าย หรือบางครั้งมีก็โอ้โหจดไม่ลงนะคะ แพงมาก ถ้าเรามีเองปลูกเองซื้อกินได้เองก็จะดีนะคะ อย่าง โหระพากระเพรา พริก ผักชี อย่างนี้ถ้าเราปลูกเองได้สมควรปลูกนะคะ เพราะว่าบางครั้ง ขาดตลาดก็จะมีราคาที่สูง ถ้าเราประหยัดได้ก็ควรจะประหยัดนะคะ ช่วง เพราะว่าตอนนี้อะไรอะไรก็รู้ๆกันอยู่นะคะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างแพงหมด ของขึ้นราคาทุกอย่าง แต่ของเกษตรกร ผู้ผลิต ไม่ยักกะขึ้นเนาะ ก็ว่ากันไปเนาะ ทำไงได้ล่ะ ชีวิตเราไม่สิ้นก็ต้องดิ้นไปเนาะ ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องสิไม่ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นไป ชีวิต ไม่ดิ้นก็สิ้นใจนะคะ นี่เราก็ชำใหม่นะคะ ขออย่าให้มีหอยทากมากินอีกเลย กลัวจริงๆเลยกลัวจริงๆ ขนาด กระเพราควายอะไรของพยอมยังต้องย้ายอ่ะ เพาะไว้ เต็ม กระถางเลย กระถางยาวด้วย เหลืออยู่ห้าหกต้น โอ้อะไรจะขนาดนั้น เขากินไม่เคยบรรยะบรรยังเขากินไม่เคยปราณีใครเลยนะคะ เราก็จิ้มจิ้มกดให้แน่นๆนะคะ ถ้าปลูกได้สักครั้งหนึ่งก็ อยู่ไปได้นานนะคะ เราต้องตัดแต่งเขาบ่อยๆนะคะถ้าปล่อยยาวเรื่อยก็ ไม่ดีอีกเหมือนกันนะคะ เขาก็ จะโทรมได้ไวอีกเหมือนกันนะคะ ก็คือต้องตัดแต่งอยู่เรื่อยๆ นี่แหละชีวิต มาลองพยอมปลูก พืชผัก เมื่อก่อนนี้บอกตามตรงเลยนะคะว่าใช้สารเคมีมากที่สุด พืชผักผลไม้ของบาลังพยอมนี้ เรียกว่าไม่มีใครเทียบเลยนะคะ พริก มะเขือ น้อยหน่า ละมุด จะมีขายตลอดทั้งปีนะคะ แม่ของบาลังพยอมก็จะเป็นคนไปส่งที่ตลาด ส่วนตัวบาลังพยอมนี้ก็จะเป็นคนผลิต ผลิตสินค้าทุกอย่างที่เรียกว่า ทุกวันศุกร์บ้านไร่วังพยอมจะออกตลาดไปดูว่าตลาดตอนนี้เขามีอะไรขายมีอะไรมาใหม่ ก็จะซื้อพันธุ์นั้นมาปลูก แล้วก็ พอถึงฤดูเก็บเกี่ยว เวลาเก็บเกี่ยวได้ แม่ของบ้านไร่วังพยอมก็จะเป็นคนไป เอาไปส่งนะคะ เอาไปส่งก็จะมีแม่ค้าต่างอำเภอหรือว่าแม่ค้าในจังหวัดนะคะ มารับอีกที่อีกทอดหนึ่ง ก็เรียกว่า ผลไม้สวย มีคุณภาพไม่มีใครเทียบได้ พอมาตอนหลังๆก็ บ้านไร่วังพยอมก็สะแพ้สารเคมีบ่อย แล้วก็ได้รู้จักกับ อาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ ที่เขาไม่ใช้สารเคมีเลยก็เลยสนใจ เขาบอกว่าถ้าทำได้ จะต้องมีความมานะอดทน ต้องมีความพยายามสูง พอดีในช่วง ยุคฟองสบู่แตกนะคะ บ้านไร่วังพยอมก็ เลยไปที่บ้านอาจารย์นะคะอำเภอท่าลี่ จังหวัดเลยนะคะ ก็ไปอยู่กับอาจารย์มา เกือบเกือบสองปีนะคะก็ไปศึกษา วิธีต่างๆที่เรียกว่า ไม่ใช้สารเคมีแล้วเราจะอยู่ได้ไหม แล้วก็กลับมากลับมาก็เลยมาอยู่ที่บ้านไร่วังพยอมเลยนะคะไม่ได้กลับไปบ้านเทียงทองแล้ว มาทำอยู่ที่นี่ ตอนแรกก็ทำไร่อ้อยนะคะ ไม่ใช้สารเคมี โอ้โหโดนชาวบ้านด่าเป็นกองเลย เขาบอกว่ามันไร้สาระมันเป็นไปไม่ได้หรอกเขาใช้สารเคมีกันทั้งนั้น ทำไมงั้นเราไม่ใช้สารเคมีเดี๋ยว ตัวแมลงต่างๆจากไร่เราก็จะไปในไร่ของเขาเข้าโอ้โห เขาต่อต้านกัน เลยก็ต้องใช้สารเคมีป้องกันรอบนอกแต่ส่วนภายในไร่ กลางกลางไร่ ก็มาใช้ น้ำหมัก ปุ๋ยหมัก ทุกชนิดเลยนะคะทำตั้งแต่จุลินทรีย์หน่อกล้วย จนถึงยาแรงคือเป็นยาฆ่าแมลงนะคะ ก็ได้ผลดีหนักเข้าหนักเข้าก็ขยายออกไปเรื่อยๆ โดยที่เลิกใช้สารเคมีไปเลยนะคะ วันนี้ก็ ชำเสร็จแล้วนะคะสำหรับสะระแหน่ใหม่ ได้ห้ากระถางนะคะ ต้องย้ายที่นะคะ กลัวหอยจะมากินอีกนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ